สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผู้จัดการสาวซ่อนเงาเพชฌฆาตวันนี้มาอีกครั้งนะครับ ผู้จัดการสาวสวยคนนี้นะครับ มาขอสู้กับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ มากระดานที่หนึ่ง เธอจะมีแผนอะไรได้ไปพัฒนาฝีมือมาอย่างไรนะครับ มาชมนะครับ หลังจากที่มหาเก้าฉายเองมาหลายครั้งแล้ว หลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ ผู้จัดการสาวพอมีเวลาบ้างก็เลยให้ ลงเล่นวันนี้สี่กระดานครับ สี่กระดานกับ หมากฮอสขั้นเทพ สองท่านนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจมาติมาชม เป็น สิ่งที่ดี นะครับที่ท่านมาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ครับกระดานนี้เป็นกระดานที่หนึ่งนะครับเราเล่น สี่กระดานนะครับใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาที อ้าว ปล่อยให้กินแบบนี้ก็ได้กินฟรีไปแล้วทีหนึ่งนะครับ กินอีกหนึ่งโดนกินสอง แต่เราก็กินคืนหนึ่งโอ้ก็ได้เปรียบอยู่ครับ ถือว่า แผนผิดแล้วครับสำหรับโปรแกรมนี้อย่างนี้นะครับผู้จัดการสาวก็ได้เปรียบไปแล้ว นะครับ มาแลกอย่างนี้ยิ่ง หมดลงไปเรื่อยๆนะครับหมากยิ่งน้อยอยู่แล้วยังแลกอีกนะครับ ก็จะ กระดานที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ผู้จัดการสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สองครับ กระดานที่หนึ่งก็ง่ายดายนะครับกระดานที่สองเป็นยังไงนะครับ ความจริงความไม่ใช่ว่าง่ายดายนะครับแต่ฝีมือของผู้จัดการสาวนั้นเก่งนะครับเฉียบคม ถือว่าเป็นเพชฌฆาตคนหนึ่งนะครับที่ ปราบคู่ต่อสู้ได้อย่างไม่ได้เมตตาปราณีนะครับ เห็นช่องทางได้เปรียบก็จัดการเลยนะครับนี่คือ นักสู้ต้องอย่างนี้นะครับ อืม นักสู้ทุกท่านนะครับ ได้โอกาสได้จังหวะก็จะไม่ปล่อยโอกาสนั้นให้ผ่านพ้นไป อืมแบบนี้ ได้กินโอ้ไม่ไม่เลือกกินสามนะครับมาไปได้กินสองก็โอเคนะครับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ หมากฮอต เอ ไอ ขั้นเทพ โปรแกรมนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ มามาก็มาตรฐาน นะครับ เข้าฮอตนะครับแล้วก็ยังจะตามลาวีกินฟรีนะครับ อ่ากินฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับได้อย่างนี้เรียบร้อยแน่สำหรับหมากฮอตนายยอมแล้วครับขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สาม ฝีมือของ ผู้จัดการสาวสุดยอดนะครับ ถือว่าสุดยอดที่สามารถ ขึ้นนำแล้วสองกระดาน กระดานที่สามนี้เป็นอย่างไรนะครับ เล่นฮอตเล่นให้สนุกนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ได้ ซีเรียสอะไรมาก วางแผนไว้ล่วงหน้าสักสองสาม จังหวะนะครับ กระดานนี้ก็ยังไม่ ชัดเจนว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ กับผู้จัดการสาวแลกสกัดไว้ก่อน อืม แทรกเขากินครับ แทรกไหมอ่าแทรกครับ แล้วเขาจะให้กินหรือเปล่าล่ะ คิดนานเหมือนกันนะครับออนไลน์ขั้นเทพ แทรกกินอีกครับ อย่างนี้ก็ต้องเข้าฮอตนะครับ โดนแรกไม่เป็นไรนะครับ เข้าฮอตอืม อย่างนี้ก็ต้อง ตามราวีกิน ได้จังหวะแล้วกินเลยนะครับ มือเพชฌฆาตนี้ไม่ยอม ให้ผ่านพ้นไปได้ นี่แหละครับตามกินเลยนะครับ ยังไงก็ได้กินฟรี โอ้ยอมแล้วครับชนะ สามหนึ่งแล้วครับแต่สามศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ ขึ้นนำแล้วสามกระดานก็สบายสบายนะครับ ชดเชยให้อีกกระดานนะครับ เป็นการซ้อมใหญ่ก็แล้วกันสำหรับผู้จัดการ ในครั้งนี้นะครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่า เอ ไอ ขั้นเทพนั้น อย่าพลาดนะครับถ้าพลาดก็ พ่ายแพ้ได้นะครับ อืมใบอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ อ่ะพอก้มแก้มนะครับ เข้าฮอตด้านนี้เลยครับ อ่ะเข้าฮอตไปนะครับ เกมยังสูสีอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ โอ้ ให้ค่าฮอตแลกด้วยสองตัวค่าฮอต เดี๋ยวเขาก็แลกคืนนะครับ ก็จะเป็นการแลกสองตัวเหมือนกัน ยังครับ ยังไม่ทำอะไร อืม กับกระดาษนี้คิดนานหน่อยนะครับ อืมไม่ไม่ตามกินนะครับก็ เสียโอกาสนิดนึง นี่ครับ คิดยาวเหมือนกันนะครับผู้จัดการสาวนะครับก็ เพชฌฆาตท่านนี้นะครับ ความจริงก็ชนะขาดแล้วล่ะครับ สามศูนย์ เนี่ย แต่ก็ยังอยากจัดการอีกนะครับ แต่ว่า ลำบากนิดนึงนะครับ หมากเหลือน้อยกว่าแต่ตนเองมีฮอต อืมครับ เอาไปเอามาก็ทำให้คู่ต่อสู้นี้ โอ้โหครับกินแบบนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าทำให้หมากมาเสมอกัน นะเขาก็จะเข้าฮอตนี่ครับ ซึ่งทำท่าจะชนะอยู่แต่ว่า ผู้จัดการสาวก็ว่าพลาดนะครับก็คงจะได้แค่เสมอสลับกระดานนี้นะครับกระดานที่สี่แต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นกระดานแถมท้าย ชนะมาแล้ว สามศูนย์ นะครับถือว่าชนะ ห่างแล้วนะครับ ด่านสุดท้ายนี้ก็ อืมกินคนละตัวดีไหมครับ เออไม่กินนะครับไม่กินก็ยังหวังจะชนะอยู่นะครับดูแล้วไม่ใช่นะครับ อืมเอาทำดูพอมีทางไหม เออเขาจัดการก่อนนะครับนี่กับทาง เอ ไอ ขั้นเทพก็จัดการแล้วก็ทำให้ หมากเสมอกันนะครับ ก็คงเดินไปต่อนิดนึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ เรียบร้อยนะครับ จบเกมผู้จัดการสาว ชนะ สามศูนย์ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ